โอ้โห งูเห่าแท้เลยเนาะ
ของแท้เลยจ้ะปลาทั้งนั้นเลย
โอ้ย
ปลาทุกอย่างเลยน่ะ
วัว ซื้อไปผัดเนาะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้ครับผม เดี๋ยวจารย์สุขจะไป ตลาดเนาะตลาดติดทางรถไฟไม่รู้ว่าเปิดหรือเปล่าครับทุกท่าน เดี๋ยวแวะไปดูก่อน นะครับผม สวัสดีครับขณะนี้จารย์สุขมาที่ตลาด รถไฟคลองตันเนาะเดี๋ยวมาดูกับข้าวก่อนพี่น้อง ตลาดโล่งกันเลยครับวันนี้คนไม่เยอะเลยนะครับผม ตลาดโล่งมากเลยเนาะ เก็บของและตลาดวายแล้วเรามาไม่ทันละหนูก่อน มาไม่ทันแล้วครับผมตลาดวายแล้ว ไปเดี๋ยวเราไปเดินดู กับข้าวกันครับผม ตลาดวายแล้วเราไปดูไก่เนาะเหมือนเดิมนะครับผม นี่ครับไก่ โอ้โหที่เขาทำไก่กันอยู่นะครับผม ครับ ไก่เป็นตัวนะครับผมวันนี้ไม่เยอะครับวันนี้คนไม่เยอะ เนาะ ของจะหมดแล้วครับผม ครับ ของจะหมดแล้ววันนี้ เดินดูปลา ปิ้งปูปิ้งปลาไปกินดีกว่า นะครับผม โอ้ ปิ้งเป็นหีบเป็นหีบเลยนะครับผมทุกท่าน อืม ครับปลาขาวมันๆเลย ปลาขาวปลาเข็ง ปลาขาวปลาเข็ง
ไม่เอามา อะไรยาย มามาลูก
ปลา เข็งนี่โตยักบาทครับ
สามตัวห้าสิบ
สามตัวห้าสิบส่วนไอ้ปลาขาวล่ะครับ
ปลาขาวไม้ละยี่สิบสามไม้ห้าสิบบาท
ไม่ละยี่สิบ ไม้ละยี่สิบเอาผมเอาปลาเข็งนะครับเดี๋ยวขอขีดนะครับ สามตัวห้าสิบเนาะ เอา เอาเอาปลาเข็งไปกินกับข้าว
อืม
อ่าตำหง ปลาเข็งครับ อ่าสามตัว ปลาขาวบ่เอาวะ ปลาขาวนี่ไม่เท่าไหร่เท่าไหร่ครับ
ไม้ละยี่สิบบาท
เอาเอาเอาใหม่นั่นครับปลาขาวใหม่นั่น เดี๋ยวจ่ายตังค์กันครับ นี่ครับ เดี๋ยวจ่ายตังค์ครับ ซื้อไปกินกับเจียวปลาร้า เข้ากันบ่มีมะกอกวะครับ
นี่ประกอบเบิร์ด
บ่อ๋อ มะกอก
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ข้างปากเบิร์ดแล้ว
โอ้ได้แล้ว โอ้อย่างใหม่ๆเนาะ แซ่บๆเลยครับผม อย่างใหม่ๆเลยนะครับผม ไป เดี๋ยวเดินไปก่อน เดี๋ยวเดินไป ฝั่งนี้ก่อนครับทุกท่าน เราไปดูร้านที่เราเคยซื้อก่อน ตลาดวายแล้วจะหมดแล้ว ของจะหมดแล้วครับผม
ไม่มีใครมาถามเลยพี่
อ๋อหมกปลาซิว เนื้อ อืม
เหมือนเดิมเลย ไม่ใช่ไม่มัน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 สุกมากๆหวานเลย
กระทกลกกระทกลกก็มีนะครับผมมันเออ ไปได้ไปเดินเดินดูร้านกับข้าว ตลาดวายเลยครับมาไม่ทันเนาะมาสายเนาะ มีคนซื้อข้าวเหนียวไหม
เหนียวดำเหนียวขาว
ข้าวเหนียวอ่ะสองห่อ ข้าวเหนียวสองห่อครับ นะครับจากสุกได้เสบียงแล้วนะหาเสบียง เช้าก่อนนะครับ เสบียง ฝั่งนี้
เพื่อบาทนางเท่าไหร่นะ
โอ้ นี่ไงร้านประจำเรา หมดแล้วของน้อย เออ มาสวยเนาะมาไหนเนาะ วันนี้มาสวยครับผม
มองง่วง
มังงัวหนัง เพราะว่าตลาดไหว้แล้วครับมาไหน เบิดแล้ว ผักเพิ่นก็งาม
โอ้โห
ถั่วกำก็มี
ใช้เจ๊เดี๋ยวมาอย่างว่ะ เวลาคุณเจ๊ขายเดี๋ยวมาอย่าง
พริกไปตำเจียววะ พริก พริกกับถั่วกำ พริกกับถั่วกำนะนุกร ไปตำเจียว โอ้
อะไรจ้า
โอ้ป่าตกงามเลยเนาะ แจ่ว ปลาลาบ่ครับเนี่ย
แก้วปลาร้าจ้ะ
ปุกเจ้าบาทครับของเจ้าบาท
สิบบาทจ้ะ
สิบบาท แจ่วปลาร้า แจ่วปลาร้าครับ
อย่างเดียวจ้ะ
ครับอย่างเดียวครับ ข้าวเหนียวได้แล้วครับ ครับนี่ครับได้แจ่วปลาร้า แจ่วปลาร้าโอ้ ฟังไหนมันปิ้งมีกบพร้อมพี่น้อง
ไม่มาดู
นะ
ไม่มาดูร้านใหญ่
เออมีกบพร้อมเนาะปลา น่ากินเนาะ ปลาน่ากินยังเลย
ปลาร้านใหญ่
อืม อืม ไม่ทันละซื้อละ เอาไหม พอแล้วเนาะ อ่าหมดแล้วครับฝั่งน้องก็หมดแล้ว โอ้ หมดแล้วครับผมสินค้า มาไม่ทัน วันนี้มาสายหน่อยของก็ คนไม่เยอะเท่าไหร่ครับเนาะมันเงียบเหงาเนาะพี่น้องทุกท่าน คนกลับบ้านเทศกาลกันนะครับ ของสินค้าไม่เยอะเท่าไหร่ รถไฟมารถไฟมา นอนครับรถไฟมาพี่น้อง รถไฟมาแล้วครับบีบแต่ปูนปูน
ปีใหม่ไม่ได้ไปไหนหรอ
ก็ได้ถามพ่อไปเดี๋ยวไปซื้อเขียนให้พี่ลีก่อน
อ่าเอาเลยครับ
เจ้าเหรอ
เดี๋ยว เอาไปหมก นะครับ รถไฟมาพอดีครับผม ทุกท่านเดี๋ยว จะดูรถไฟก่อน ตลาดรถไฟคลองตัน ครับผม เป็นรถไฟโดยสารนะครับ เดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปแวะดูข้างในอีก เดี๋ยวก็จะขอตัวกลับแล้ว ซื้อเขียดน้อยครับเลย เพื่อนเพื่อนเขาฝากซื้อมาเนาะพี่น้องทุกท่าน
เอาใช้นี่เลยจ้ะ
เพื่อนเพื่อนฝากซื้อมาก็เลยซื้อเขียดน้อยไปหมกไปแกง
เกียรติสามถุง
นะครับ โอเคครับเราได้แล้วครับผมแล้วก็จะ กลับแล้วครับผมทีนี้เราไปไม่ใช่กลับครับเดี๋ยวเราไปรับชมข้างในอีกทีนะครับข้างในก็จะมีตลาดอยู่ครับผม โอ้ ตรงนี้ปลาตัวงามเลย ปลาช่อน นี่ไงหอยจูบ มีหอยจูบด้วยครับหอยจูบ นุกอน เดี๋ยวเขาจะได้จะเอาหอยจูบครับ เดี๋ยวถามแม่แม่บ้านก่อน <laughs> โอเคครับมีหอยจูบด้วยทีมงานจะฝากซื้อหอยจูบครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับ จูบครับหอยจูบ
โลเจ้าบาทแม่ ฮะ โลห้าสิบพี่อ่อน
โล โลห้าสิบครับหอยจูบ
เอาโลหนึ่งแม่
หนึ่งโลครับหอยจูบหนึ่งโลเนาะ
หอยกากี้
อันนั้นเชอรี่ หอยกาบกี้ก็มีปลา
อันนี้ปลา
ปลาซิวก็มี
กระโฮก็มี
ปลากระโฮปลาซิวบาระเพชรโอ้
ปลาซิว
ครบเซตเลยครับผม
ปลาซิว
นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูหอยก่อนครับทุกท่าน นี่ครับหอย
กรอบก็มี
หอยจูบ
ปลาแดดเดียวก็มี
โอ้เราได้เยอะแยะมากมายเลยทุกท่านเนี่ย โอ้โหเจอของดีแล้วเจอของดีโย โอ้โห ช็อตเด็ด โอ้โห งูเห่าแท้เลยเนาะ
ของแท้เลยจะปลาทั้งนั้น้เลย
โอ ย
ปลาทุกอย่างเลยน่ะ
วัว ซื้อไปผัดเนาะ
ไก่ปลากระรอกปลากระแตปลา
อยากอยากกินอยู่ครับกินอร่อยแต่ทำไม่เป็น <laughs> โอ้สุดยอดเลยครับทุกท่าน สุดยอดเลย งูเห่างูเห่า มีงูเห่าด้วยโอ้โห มะละกงมะละกอมีแต่ลูกสวยๆเนาะ ผัก อะไรครับ มีผักมะละกอผักสวยๆ มีซื้อผักไหมนก ซื้อ โอ้ข้างในโล่งเลยพี่ทุกท่าน โล่งเลยร้านที่เคยซื้อ ปิดเงียบเลย นะครับ
ปลาสามสิบ
โอ้ปลา อืม กุ้งนี่ไงกุ้ง
ร้อยเดียวจ้าร้อยเดียว
เนี่ย
กุ้งมันสดไหมพ่อ
ได้อยู่
สดเดียว
กุ้งจะไปซื้อไปทำอะไรเมนูอะไร
ไปตำ
นี่ไง
แกชอบตำ
นี่ นี่ไง
ร้อยเดียวเลือกเลยค่ะร้อยเดียว
นี่ก็เมนูก่อนเนี่ยกุ้งนะครับผม
ร้อยเดียวร้อยเดียวเลือกเลย
ของกินเยอะแยะมากมายเลยทุกท่าน
สดที่กุ้งมา
เยอะแยะมากมายเลยนะครับผม ปลาไหลก็มีนะครับผม โอ้โห
อันนี้ล่ะ
ปลาไหลกุ้งปลานะครับผมทุกท่าน
หอยขายที่ไหนล่ะ
หอย โลสองร้อยห้าสิบก็ไม่เอาถึงโลก็ได้เอา เอาครึ่งโลหอยเดือหอยเดือนะครับผม หอยเดืออันนี้หอยขัวหอยขัว
หอยหนูก็จะเอาหอยลูก เอาถามเพื่อนก่อน
หอยขัว โอ้เก็บเลยจะไป สังสรรค์ละ
เลือกเอาเลยอะไรมาเขาจะกลับบ้านแล้วเนี่ย
จะกลับบ้านแล้ว อืมหอยขัวหอยเดือ อืมนี่ครับหอยเดือ
หอยหวานใช่ไหม
โอ้ข้าวจี ครับสวัสดีครับโอ้โห ข้าวจีด้วย
เราอุตส่าห์ให้
หมดแล้ว ไปกลับ กันนะครับผม กลับกันแล้วนะครับตลาดเงียบเหงาครับวันนี้ โอเคครับผมคลิปนี้จารย์สุขก็จะขอลำลาเพียงเท่านี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้จารย์สุขด้วยนะครับผมคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ